ทำไมถึงตายล่ะ โอเค เหมือนฆาตกรจะออกนะ โอเค กราบสวัสดี
โอ้ไม่
กราบสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ในแมปฆาตกรครับ เพื่อนผมก็มาเล่นด้วยนะ
เตมี
ใช่ เพื่อนผมมาเล่นทั้งที่ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ เฮ้ย คนไทยด้วยเหรอ เฮ้ย น้อยนะเนี่ยแบบนี้ ไทย แต่คนไทย
คนเดียว
อาจจะมีอยู่ก็ได้นะ แต่ฉันไม่แน่ใจ
เป็นคืนที่
โอเค แมปนี้บอกเลยว่าผมน่าไม่รู้ว่าเคยอัดหรือเปล่านะ แบบเนี้ย
น่าจะยังไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่ได้ดูช่องเขานะว่า
ก็ไม่รู้ชอบเดี๋ยวนะ มันไม่ได้ดูกันเหรอ
ไม่ได้ดูว่ามีในน่าจะไม่มีนะ เจ้าน่าจะเป็นยังไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเจสัน
เจสันวออี
มันต้องปลดล็อกก่อนถึงจะได้ ต้องให้ถึงเลเวล13 แต่ฉัน
ตอนนี้เวลชั้น7แล้วเจ้าเวลเท่าไหร่
8แม่งบอกเลยว่าการฟาร์มเลเวลแม่งยากชิบหาย
โอ้ what the เอา map เอาด้านไหนดิ
เอาด่านที่เราผ่านง่ายๆอ่ะ
ไม่เอาด้านนี้
ไม่เอาด่านนี้นะ เอาด่านนี้
เอาด้านนี้เอาด้านนี้โอ้
ไม่เอาด่านนี้ละกัน เพราะแม่งยากชิบหาย เอาด่านนี้เย้เฮ้ยอยากเป็นฆาตกรอ่ะ
เดี๋ยว อย่าไป
แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนละฝั่งกันเราก็ห้ามเปิดเผยให้ดูกัน แต่ถ้าเกิดเราเป็นฝั่งเดียวกันก็สามารถเปิดเผยได้กันได้ รู้สึกว่าฝั่งเดียว
ดี
รู้สึกว่าฝั่งเดียวกันนะก็โชว์กันได้ ฆาตกรครับ
ช่วยบอกด้วยว่าเธออยู่ไหนฉันต้องไปอยู่ใต้ๆทางออก
นั่นแหละ ทางออกฉันอยู่ตรงสไลเดอร์
ทาง
หาทางออกก่อนนี่ก็น่าเป็นแบบสุดสนุกนี่
ประเดี๋ยวนะคนเปิดมาก็ตายเหรอคนนึง
น่าจะออกมากกว่านะ
เดี๋ยวเก็บของกัน
เพื่อได้เงิน แต่สมบัติมันเปิดได้ด้วยนะ แต่แค่มัน นี่ไงเจอทางออกแล้ว โอ้แม่ง แล้วก็เกิดตรงที่ฉันมาด้วยนะ แม่งเกิดตรงที่ฉันมาด้วย
เดี๋ยวฉันไปช่วยมึง
No
โอ้ตัวได้ยินแต่
ตัวตาย No
เจ้าอย่า
แม่งเกิดอยู่ตรงนี้ฉันจะอยู่ใกล้ทางออกเลยอะ
คน
ไอ้ฆาตกรแม่งกูเกลียดฆาตกรตัวนี้มาก
โอ้ มันเจ้าอยู่ใจมึง
ดูสิเขาหน้ายิ้มมาก
ยิ้มแบบจะฆ่าเจ้าได้
ไม่มีใครมาช่วยเลยขอบคุณคุณผู้หญิง นี่หน้าคุณผู้หญิงแบบไม่ค่อยเท่เอ้ยโอ้โอ้ฆาตกรอยู่แถวนั้นฆาตกรฆาตกร
แต่แบบคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรก็ขอไปเพราะว่าผม ได้จับเขา
เก็บขวดมาก่อน
ฆาตกรคนนี้น่าจะโง่นะคนฆาตกร
โง่ตรงไหนแม่งจับไม่ใช่ดิมันไม่ได้มันโง่จริงๆนะเพราะเมื่อกี้แค่ฟุกแต่แม่งจับคนได้หลายคนมากในไม่กี่วินาที โอเคไปช่วยเขากัน
เพราะว่า เราต้องแอบเนี่ยเราต้องแอบ
บอกก่อนเลยว่าเกิดเจอฆาตกรหนีไม่ทันนะจ๊ะ บอกก่อน แอบอยู่ในตู้แม่งดีกว่า เฮ้ยเหมือนมันจะไม่รู้ <laughs> เหมือนฆาตกรสายนี้เขาจะไม่ค่อยดูตู้นะ ไม่ใช่พวกที่มันชอบแอบดูตู้ โอ้ไม่กูเจอแม่งกูเจอแล้ว
ตอนนี้ฉันเก็บของได้เพียบเลย ได้7 อันนะ
โอ้โห7 อันแต่ฉันไม่ได้ไปไหนเลย ฉันไม่ไปไหน
โอ้โห ไอ้ฆาตกรโดนนี่คนโม่ของจริงของแม่นคนตายเยอะมาก
ก็ตายเพราะมันแค่คนหนึ่ง เหมือนมันเคยเล่นมันเหรอ
เจ้าอยู่ใกล้ๆแต่ฉันนี่เนี่ย ฉันอยู่ใกล้ๆฉันอยู่ใกล้ๆจุดนั้นน่ะใกล้ๆจุดนั้นเลย
มันมีทางออกอยู่ 2ทาง ตรงที่เป็นทางออกใช่ไหม
จุดนี้จุดนี้ เจ้าช่วยบอกเลยว่าทางออกอยู่
เอ้านั่นเหรอ เอ้างั้นก็ตามฉันมาแต่อย่าไปทางนู้นเลยฆาตกรมีอยู่
มีฆาตกร
เอาเก็บของก่อน
ฉันได้แบบนั้นแหละ
ได้8 อัน
เอ้ยแล้วดิเดี๋ยวฆาตกรมันมา ช้าๆตรงนู้นเหรอ
ตรงไม่รู้ต้องดูจาก รูปประตูเพิ่มไหม
แต่อย่าของ
น่าจะอยู่ไปน่าอยู่แกะท้ายมันได้อยู่มันประตูทุกอันจะอยู่ไปท้ายแมป
โอ้ หลบตอน เมื่อกี้ฉัน เห็นว่ามีคนเอ้าใครทักมาโอ้ไม่มี
อุ๊ย ทางออกอยู่ไหน
โอ้โหแม่นตายไปเยอะมากจุดที่ฉัน อยู่เนี่ยแม่นมีฆาตกรด้วยจุดที่ฉันอยู่เนี่ย
ฉันมาช่วยเขาก่อน
เจ้าอย่าตายกัน
เอาตายละ ขอโทษนะเพื่อนเราทำได้แค่นี้
โอ้ฉันติดบั๊กเลย ติด
ทางออกอยู่ไหนอะ อยู่กันนั้นเราก็ปีนต้นไม้ได้ไม่ใช่เหรอปีนไอ้รั้วเนี้ยขึ้นจากอันเนี้ย เนี่ยก็ได้ไม่ใช่เหรอเขา
โอ้เชิต
อยู่ใกล้ฆาตกรเหรอ อ๋อเสียงเพลง เลยจากแม่งเปิดประตูแบบนั้นเลยนะ บอกก่อนเลยว่าเสียงเพลงต้องเปิดเสียงต้องเปิดไว้บอกก่อนอยู่ตรงไหนประตูทางออก โอ้ยเวลาแม่งใกล้หมดแล้วด้วยนะ
ผมแพ้เจ้าชันมันเพราะว่าในผมจะได้ของเยอะ โอ้เจ้าเต็ม10เลย
ใช่มันจำกัดแค่10แต่เพิ่มยังไงไม่รู้นะ
ผม
ต้องเติมแล้วมั้ง เอ้าก็กลับมาทางเดิมไม่ใช่เหรอเฮ้ยเวลาใกล้หมดพอดีก็คือเวลาหมดมันก็จะบอกให้ว่าประตูอยู่ทางไหนแต่ ศัตรูก็จะมองเห็นตัวเราด้วยจุดพิกัดที่เราอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มึงอยู่ตรงนี้เหรอ อ้าว อ้าว
ฉันออกมาได้แล้ว
อะไรเนี่ยตาย มัวฉันเมื่อกี้ฉันมัวแต่ดูนาย โถ่
โอ้ตาย
แม่งฆาตกรไม่อย่างโหด
แม่นไม่ตี ฉันไม่ได้มาจุดนั้นเลย
เออ แม่งก็
แม่น
เอาแมปอื่นดีไหม ไปถึงแมปในด่านเนี้ยเอาด่านอื่นไหม
ฮะ เออเอาด่านอื่น
เออ
ไม่กี้กำลังจะออกจากแบบแล้ว
เออ
เพื่อนสันเต็แต่นี้ไม่ดีเลยเอาแมปที่เราคุ้นชินกันอะเดี๋ยวคุณผู้ชมมองว่าแมปไหนคุ้นชินโอ้เนวโหแม่นมีคนเลาะ
เอาแมปนี้แหละมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับดวงแหละฆาตกร
ดวงว่าฆาตกรจะด่านอันนี้ในตัวฉันเห็นแหละ
เพราะว่าฆาตกรจะเทพไหม อะไร
ไม่ในคนที่เป็นฆาตกรรอบที่แล้วมัน ไม่ใช่ดิแม่นมีคน ที่โคตรเทพด้วย
มันเห็นฉันอ๋อตรงนี้วะ
ฉันนอน
ทำไมของนายมันสว่างจัง อ๋อนายเปิดแสงเยอะนี่วะฉันเปิดแสงเยอะไหม เยอะนี่วะก็ไม่ได้เยอะมากแค่ครึ่งหนึ่งแต่เพื่อนผมแม่งเปิดเต็มเลยน่ะ
โห เปิดเต็ม
ประหยัดไหมไม่ประหยัดเลย
ไม่ <laughs> ประหยัดเลย
หรือผมประหยัด แบบนั้นไงถึงแบตผมลดช้า
แต่ผมแบตรถต่อช้าอยู่แต่ก็ไม่ได้ช้ามากอะไรขนาดนั้น
ผมช้ากว่า
มันดูแต่ว่าจะเลื่อนแบบไหน
มันจะมีด่านไหนให้เลือกมั่งแต่ด่านตรง
เอาแบบด้านแบบ
แต่ด่านตรงกลางผมไม่เห็นหน้าปกมันนะเห็นแล้วแมปแบบไหนดีแมปแบบนี้แหละเรารู้พื้นที่ประตูมันนะ นั่นแหละบอก
ใช่
ได้เปรียบเราเลย
ได้เปรียบมากแต่ต้องมาสุ่มกันว่าใครจะเป็นฆาตกร
ขอให้เป็นเธอขอร้องสักครั้งในชีวิตขอได้เป็น ผมไม่อยากเป็นฆาตกรแต่ดวงไม่ดีเลย
นั่นไงอีกแล้วนั่นไงเอาอีกแล้วไอ้หมอน
ดวงไม่ดีแล้ว
ไอ้หมอนั่น
ใหญ่แก่นเดี๋ยวนะ
คุณ
แมปพิซซ่าเหรอ เอ้าอยากเล่นแบบนี้พอดีเพราะฉันรู้ทางออก แล้วขอให้เราเกิดใกล้กันเนี่ยโอ้ยฉันอยู่เกิดอยู่ตรงทางออกพอดีเลย
ของฉันอะ
อยู่ไหนวะ
เจ็บคอมไปด้วย
ต้องอยู่แถวเนี้ยแถวที่มันมีกล่องอันเนี้ย กล่องนี้เหรอใช่ป่ะนายเนี่ยตรงนั้น เนี่ยอยู่ตรงนายเลย เนี่ยนายมาเนี่ยหาที่แอบ โอ้แต่เราสามารถปีนไปได้นะปีนไปข้างในท่ออะ ว่าปีนได้นะ
เราต้องแอบที่ข้างบนน่าจะดี
แอบในท่อดีกว่า
โอ้ติดบั๊กมันติดอะไรตอนนี้วะเนี่ยหาแล้ว
ติด ติดบั๊กอีกแล้วโอเค
มันเต็มไม่ติดบั๊กง่ายด้วยนะ โอ้โหฉันจะขึ้นไปไม่ใช่ตรงนั้น
เอ้าอยู่ดีๆก็ตกเฉย
เอาโดนฉันผัดโดนสมน้ำน่ะ
ฉันจะขอเข้าไปด้วยดิ Among Us เก็บอันนี้ด้วยเอ้ยในท่อมีของไหม ในท่อถือว่าปลอดภัยเพราะเราก็อยู่ใกล้
ไม่ ไม่มี
ระวังตัวด้วยเพราะแบบ
ไม่เชื่อว่าจะมีนะ
ฆาตเอ้ยจะลงเพลงไปละ
เพื่อจะเอาของ โอ้เพื่อนมึงต้องผัดเลยนะเพื่อนเนี่ย
เหมือนเพื่อนจะล่อใครมาด้วยนะ
คิดเหมือน
ไปเอาของด้วยดีกว่าจะได้เงินเยอะสักที อุ้ยน้ำมัน
ผมฉันเจ็บไป
เหมือนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
เตรียม ตูมุทู
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลง
อมอมอุส ทานออกอยู่ตรงนี้ใช่ จุดนี้ใช่ทานออก
ไม่ใช่จุดทางนี้ทางนี้ทางออกแต่เราต้องแอบในท่อนะ ตามฉันมา แม่งตอนโดดมันชอบเป็นแบบเนี้ย เนี่ยทางออกแต่จะไม่แอบอยู่ตรงนั้นเพราะฉันเพราะเผื่อแบบมันมุดเผื่อมันจะดูในตู้เราจะแอบอยู่ในตู้เหรอ
แอบอยู่ในท่อดีกว่า
ฉันก็คิดเหมือนกัน น่าจะปลอด
เพราะมันจะรอด
ขึ้นตู้นี้เฟ้ยต้องขึ้นตู้นี้ถึงจะปลอดภัย
ไม่เมื่อกี้มันก็กระโดด ไปนั่น
ตอนนี้เราเป็น
เล่นเกมเม่นปะ
Among Us ตึงตึง
ดูฉันดิฉันทนเลย
วูเฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเต้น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 เฮ้ยอย่าออกไปนะ
เอ้ย
อย่าออกไปอย่าโดดอย่า
เข้าไปปะเสียว
เสียวตายมากแต่ไม่เป็นไรในท่อนี้ปลอดภัยอ้าวอยู่ดีๆก็ถูกดูดมาข้างนอก
โอ้
โอเคกูถูกดูดอีกแล้ว โอเคกูรีบเข้ามาก่อนละกูไม่ช่วยใคร
เข้าไปใน
เฮ้ยในเซิร์ฟนี้ครับไม่มีใครตายเลยโอ้ฆาตกรน่าจะกักแต่รู้สึกว่ามีคนถูกโจมตีค่ะไปสองครั้งแล้วโอเคแอบอยู่ที่ท่อแหละ ดีละ
อมมอมอูสและเอาไปเอาของฝ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดคนตายล้มคนล้มตอนน่ะตรงไหนแสดงว่าฆาตกรจะอยู่ที่นั่นทุกครั้ง แต่ฆาตกรบางคนก็จะไม่ใช่สายเฝ้านะแต่เกลียดฆาตกรสายเฝ้ามากเลย
นั่นไงมีคนตายคนหนึ่ง
คนตาย เฮ้ยเขาแล้วเขาล้มตรงไหนอะ ดูก่อน
เดี๋ยวเขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลืมมั้งเหรอ
จริง โอเคแต่ฆาตกรอยู่ตรงไหนเนี่ยน่าจะมีอุปกรณ์รู้ตำแหน่งนะ
เหมือนเต็มคูบาดี้บีสิ
ใช่
แต่ไม่ใช่นั่น อันแต่
หรือ ที่หาของอ่ะ
แล้ว
เบคอนเจ้าล่อใครมา รู้นะมึงล่อมา เหลืออีกประมาณสัก50 วิก็จะเราก็จะผ่านละ
ใน
คนล้มอยู่แถวนี้เลยครับ
ได้จับทานออกเลย ว่าไง ไอเบคอนตายแน่นอนชัวร์
เอาไม่ตายเลย ถูกฮิว
ตัวชุบ โอ้
เอาตายอีกแล้วล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วอย่ามาช่วยเขาเลย
แม่นเดียว สอง
เหลืออีก
เดี๋ยวนะ
30 วิ
มันกำลังจะขึ้นมาขั้นบนด้วยนะ
เหลืออีก30 วิ
โห
อุ้ยเฮ้ยเหลืออีก20 วิ อย่างนั้นกูไปตรงประตูเลยดีไหมเนี่ย
ไม่ฉันเห็นชะตาตามนะ เห็นถึง
ขออยู่ตรงนี้เลยนะเฮ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เข้าไปจนฉันก็อยู่ได้เหมือนกัน
แต่นายต้องโดดให้แม่นเลย อุ้ยเฮ้ยประตูเปิดออกแล้วเปิดออก ก็ค่ะวิธีของคนเทพ เรา เนี่ยชนะ
ชนะแบบ
โอ้โห
easy easy
ฆาตกรไม่อย่างกระจอกอ่ะ
โคตรจะจอบ
ได้เงินมาเยอะมากเลย
โอ้
นายซื้อ skin อันนี้ได้ยังหมาป่า
หมาที่ เออวะ
นายชอบหมาป่าเหรอ
เดี๋ยว หมาฉันชอบ
Siren Head
วิววิววิว
นายต้องเก็บตังค์1,000อ่ะ
ก็
เฮ้ยดูฆาตกรดิ แม่งฆาตกรไม่โง่ชิบหาย
แต่ไม่
เนี่ยแม่งมีคนล้อเลียนไม่ยอมออกครับ มีคนล้อเลียนไม่ยอมออก
ไอตัวนี้ที่ว่าจำได้ไอหมอนี่
เออ
เราจะเอาไอตัวนี้ดิไอ
บับเบิ้ลกายเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ฟิดดี้
เฟรดดี้ครูเกอร์
แต่ฉันอยากได้เซเว่นฮีทสมัครก่อน
ต้องเก็บตังค์1,000นะครับ ก็คือนายต้องเป็นฝ่ายเก็บพวกของอ่ะถึงจะเก็บได้
แต่ คือว่าตอนนั้นผมชอบเก็บของเพราะสาเหตุนี้ต้องดูกันว่ามี map
ได้มันยังไม่มีมันไม่โผล่ภาพ
อยากรู้ว่าจะมี map อยากให้แบบเผลออยากให้แบบมี map ไม่ใช่ดิตอนนี้ต้องรอว่าจะมี map map เต็มไหมเป็นด่านเต็มอ่ะ เพราะ
แต่ถ้าเกิดเราทำภารกิจได้แล้วเราจะเรากดไปที่ภารกิจแต่เราไม่ได้ มันต้องทำยังไงอะทำไม่เป็น
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องช่วยสอนหน่อยนะ
มุมกล้องไม่อย่าบักนะอย่าบัก
อย่าบัต ลืมไปเดี๋ยวเผลอตอนที่เข้าไปอันนั้นแล้วมันต้องหายแน่นอน ต้องหา
เพราะแบบนี้แบบนี้
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก่อน
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
เพราะว่ามัน easy มาก
แล้วก็ฉันไปกด ดูตักออกแบบโคตร เนียนเลย
โคตร easy แบบนั้น
ใช่ไหมพอเข้าไปแล้วมันจะหายใช่ไหมขอเล่าดิขอให้หายเฮ้ยเป็นฆาตกรใช่ไหม ไม่ได้เป็น
โอ้ยหมอนั่นอย่าเป็นเจฟฟิคิวเลอร์
ไม่
ชัตตี้และ
เช็คกี้ เช็คกี้ชักกี้เฉย
ชัดไส้ออกมาเนี่ย
ไม่รู้
ตอนนี้มี
หายใช่ไหมหายจริงๆด้วยต้องขอบคุณแบบนี้สุด ตรงนี้ก็หายอบ
นี่มีที่แอบที่คนเนี้ยของฉันเนี่ย
ฉันอยู่ในเขาวงกต
ของฉันที่แอบของฉันไม่คือ
ในพุ่มไม้นั่นแหละเป็นจุดแอบที่สุด อ๋อในเกิดอยู่ฆาตกรเลยนี่หว่า แล้วฉันก็ไม่ได้เกิดอยู่ตรงนั้นนะ ก็ดีแล้วแหละ โอเคฉันก็อยู่ใกล้แม่งไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรแต่ด้วยความเมตตาของเราเราก็จะเมตตานายนะเราก็จะช่วยนายเหมือนฆาตกรคนนี้ไม่ใช่สายอันนี้นะ โอเคเขากำลังไล่ล่าคนอยู่นี่หว่า อุ้ยแอบด้วยแอบด้วยแอบด้วย ไปดีกว่า เฮ้ย
ไปดีฝ่า ให้จุดนี้ไม่เนียนเพราะ
นี่จุดเอ้ยมีคนกำลังจะตาย โอ้ไม่กูมึงตายแน่
รู้ตาย
ก็แต่ก็ไม่เซิร์ฟทำ
เอ้ยฉันได้เพชร
เพชรเหรอ
เออ
แสดงว่าต้องหาเพชรในเกมใช่ไหมแต่ก่อนจะเก็บได้แม่งเป็นปี
โอ้โหแอบแบบ
โอ้ my god มีคนจะมาหา
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินเสียงฝนตกคือ
ตอนนี้ฝนตกครับ
เกิดได้ ใช่และผมต้องแอบอยู่ตอนนี้
เก็บ แอบอยู่ในพุ่มไม้ใช่ไหม
มาแอบในตู้
โอ้ไม่กูดก็จะไม่เห็นปะวะไม่เห็นครับ
สวยและสวยแล้ว
แอบ โอ้ย ลงมาดีๆโลกไม่จำครับมันก็เลยต้องทำแบบนี้ แอบอยู่ในพุ่มไม้
โลกไม่จำ โลกไม่จำ
แอบที่ดีๆโลกไม่จำครับ เฮ้ยโคตรเนียนเลยอ่ะขาไม่โผล่ด้วย อย่างเนียน แต่นายแอบขาโผล่ อะไร
เพราะว่าของฉันบวมน้ำ แต่ของฉันแอบในตู้น่าจะเดี๋ยวอย่ารอว่ะ คนต้นไม้
โอ้ ตัวฉันมัน
เฮ้ยฉันสามารถอยู่ต้นบน อยู่บนต้นไม้น่าจะดีกว่านะ เออน่าจะดี
เฮ้ยไม่ เฮ้ยอย่าคุณครับแจ็คกี้อย่าครับอย่าครับ
แคตตี้
แม่งอยู่ใกล้ตูเลยอย่านะครับ
ชัด
ไปใกล้ไปคุยอื่นสิฟ้า ไอ้แฟดกูแอบอยู่ดีๆของตู คราวหน้ากูไม่แอบในพุ่มไม้แม่งละ
เพราะมันเลยคือในพื้นที่ในปีโอ้
จริงน่าจะแอบในตู้น่าจะดีกว่านะหรือแอบบนต้นไม้อ่ะ
โอ้โหเจ้าอยู่ใต้ๆฉันเลย
มังเฮ้ยคุณผู้หญิงช่วยหน่อย เนี่ยโอ้ไม่ กู แม่งฆ่าดีๆโลกไม่จำใช่ไหมไอ้เศษ แม่ง
เวลากำลังจะครบแล้ว จะครบเวลาแล้ว
ยังไม่ครบครับ
จะถึงเวลาที่แม่ในนั่นนะ
ตาย
ตอนนี้จะถึงเวลาคามชิป
ใครก็ได้
หาย
ช่วยตูด้วย
ต้องมาดูชั้นเน่นนะจ๊ะ ต้องปรับมุมต้องให้คุณผู้ชมเห็นด้วย โอ้เช็ดมันจะเสียอะไร โอ้ อีกไม่นานพวกเราต้องชนะให้ได้
ใช่เลย
ท่านออกอยู่ตรงนี้ใช่
ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามีสองตาให้เลือก ไม่รู้ โอเค อุ้ยแช็กกี้มันแอบอยู่บนต้นไม้ไอ้อยู่บนต้นไม้เอ้ยคราวหน้าเราทำไหม อยู่บนต้นไม้ทำไหมเราจะทำไหม
ไม่เนียนเลย
อะไรเนียนเห็นแช็กกี้มันขึ้นไป แล้วของเหมือนของเขาเป็นแปลกๆมากเลย
เขาใช้วิธีฉลาด
เออวิธีไม่ใช่วิธีของคนโง่เลยเขานี่ 2,000 ในคิวเหลือประมาณ20 วิ ประตูก็จะเปิดออกละ17 16 15แม่งอยู่ใกล้นายนะ โอเคเหลืออีก8 วิ7 6 5 4 3 2 1
อ๋อเดี๋ยวนะ ตายเหรอ
ก็เมื่อเวลามันหมดก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่มีใครรอดแน่นอน นั่นไง
ก็มีคนรอดสักคน
โอ้แม่นคนนี้มันโหดเกิน
โอ้ถึงรอดสองคน
โอ้ยหมอนี่มันโหดเกิน
โหดแม่ง2,000ในคิว
ใช่ดูจาก
เลเวลของเขาคือเลเวลอะไร
เลเวลโคตร epic เลยเลเวล
ไหน
โหดมาก
เขาอยู่ไหน
เลเวล47แน่นอน47เลเวลของเขานะ เพราะว่าจะจำได้แม่นเลย
ทำไมในเลเวล8ฉันนึกว่าในเลเวล9อ่ะ อ๋อ โอเคเขามี map ให้เลือกยังเนี่ย
รอมานานนะกดซื้อของก่อนค่ะซื้อดาบดีนะดาบมัน
เดี๋ยวไม่ช่วยเลย
เออ ลืมเปิดต่อมมาโอ้โห ได้ต่อมหลายรอบเต็มลืมเปิดเนี่ยนะ อย่าสร้างเซิร์ฟไปดีพีเนี่ยเพื่อน ดูก่อนว่ามี map ไหนที่เราเน้น ติดมากสุดเอา map ไหนดี
map นี้มันไม่มีภาพโผล่อะเอา map นี้แล้วกัน map นี้มันไม่มีภาพโผล่อ่ะ
ไม่ได้ทันเลือกค่ะ map นี้
<laughs> ขอให้เป็นฆาตกรเถอะคราวนี้ขอร้องต่อพระเจ้าเลยขอร้อง ใช่ไหม วิ่งเฉียดแค่ไม่กี่โอ้
โอ้โหมีของอยู่ใต้ๆมันด้วย
เออมันเกิดอยู่บนเวทีแฮะ
แล้วมันมีของอยู่ใต้ๆด้วยนะ
แต่ว่า
ฉันอยู่ตรงบันไดว่ะ
มีกับดักด้วยเก็บดีกว่า
ของฉันต้องอยู่จุด
เฮ้ยมีเพชร อ๋อ
มืด
ถ้าเกิดเรากลับถ้าเกิดเราเก็บอะไรที่มันเป็นสีทองทองอ่ะเราก็จะได้เพชร
ใช่
เฮ้ยอันนี้ทองปะ แต่หรือไม่ทองฉันก็เก็บหมดแหละ
จุดที่ฉันเกิดปลอดภัย
แบบนี้ไม่เคยเล่นนะ
ฉันอยู่ใต้ๆตะเบ
หานี่ก่อนละกัน
ฉันอยู่ใต้ๆตะเบคอนเลย
นายห้ามไปที่เวทีเด็ดขาดเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงนี้มันคุ้นๆ โอ้ โอ
ปลอด้ภัย ปลอดภัย
กูไม่ไปแล้วครับกูแอบในตู้แหละ หน้าด้านแอบในตู้
โอ้โหเจ้าอยู่ใกล้ๆฉันเลยนี่น่ะ เพราะของฉันมีสีแดงอยู่ตอนนี้ โอ้อยู่ใกล้ๆฉัน
ในนายอยู่ในตู้ไหนล่ะ
ตัวนี้
โอเค
โอ้อยู่ด้านล่างเลย เจ้าอยู่ชั้นสองเลยชั้นหนึ่ง
ชั้นแรก
ชั้นแรกเหรอ
ก็ชั้นนี้แหละชั้นหนึ่งอะ
เจ้าขึ้นมาชั้นสอง อันนี้คิดนะ ชั้นหนึ่งน่าจะมีทางออกแต่ตอนนี้ยังออกไม่ได้รอ
แต่ชั้นสองน่าจะมีนะ
เจ้าต้องจุ๊บแต่มันเดี๋ยวฉันต้องจะไปแอบและเจ้า
จุกเหรอ
มันเริ่มมาหาเจ้า
โอ้ไม่ถ้าไปหามันมากกว่า ฮิวฮิวฮิวเอ้าตก ไอ้แสดอย่านะไอ้แสด
เดี๋ยวไม่โดน jump scare เหรอ
ไม่โดน แต่ของนายมี jump scare แม่งอยู่ดีจะมาช่วยเพื่อนแต่กลับทำให้ตัวเองตายมากกว่าเฮ้ยขอบคุณขอบคุณ ฉันจะจำความเมตตาของนายไปตลอดชีวิต แล้วมันออกยังไงอะ มีบันไดปะ งั้นฉันไปอีกทางหนึ่ง
โอ้ โห อยู่ใกล้ๆฉัน มากอยู่ด้านล่างฉันนั่นหนาวเนี่ย แม่น เจ้ามาอยู่ชั้นเจ้าอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ชั้นใต้ดิน นี่
รอดหรือไม่รอดเจ้าชั้นแม่นเลย
เฮ้ยเจอมิกิโตะทำไมไม่เอาไปฟันมันนะ
อย่าให้มันแบบอัปเดต รู้เลย
ก็คือทำให้มันสลบอะ
แบบให้มันสะดวกเอามาซัด20 นาที
20 วิพอ
20 วิ
ของเขากำหนดให้เวลาแค่5 นาทีแต่20 นาทีเป็นทั้งเกมนะ
โหอยู่ใกล้ๆฉันมาก เมื่อกี้จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้
นี่ไงเจอทางออกแล้ว
พันออก
สู่อิสรภาพ หรือบันไดนี้มันจะพาเราไปห้องแห่งความตาย โอเคถึงแล้วก็ไม่ได้
ของเจ้ามันแหลกจังเนาะ
ตัวใหม่แล้ว
ของฉันโคตรลื่นนะ รอให้เวลาหมดกันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าฆาตกรอยู่ไหน มันจะบอกพี่จับด้วยใช่เคน
ก็จริงนะทำไมของฉันมันแปลกๆ
ของฉันดูลื่นมาก
โอเคเล่นตอนนี้เสร็จฉันก็จะมาเล่นแมปอื่นมั่งก็คือไปลงยูคลิปฮ่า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 กูเจอ ไอ้เศษมึงตายแน่ ทำไมค้างจังวะ พูดจริงๆนะ
ดีเลยฉันขอไปจุดที่แบบปลอดภัย ปลอดภัย
ผมรู้สึกว่าชั้นนี้ไม่มีพลังออกหรอเนี่ย
ปลอดภัย
โอ้ยเจอทางออกละ ไงฉันฮิวเธอให้ โอ้ยแฟนมึงไม่ใช่แค่ฮิวให้นะ
เออฉันอยู่ใต้ๆเจ้าด้วย
เออแต่แม่งล่อคนล่อไอ้ยายปากเหม็นมาด้วยนะ โอ้ยประตูก็จะเปิดออกแล้ว ความคิดร้ายไอ้แฟนอ่ะมึงไม่ตามใช่ไหมงั้นกูเก็บกล่อง นี่เลยนะ โอเคกูไปแล้วล่ะไอ้ยายปากเหม็น กูไปก่อนละ เจอกันในชาติหน้ามึงขอร้องเลยจะตาย ทำไมของฉันมันแหลกๆจังวะ เปิดกล่องดีกว่า แต่การเปิดกล่องต้องใช้เงินนะจ๊ะ คุ้มเปล่าเนี่ย คุ้มเลย ดู
ไม่เอาไม่เอาตบนั่นนะ โอ้ดีฝ่า
โอเค
เมื่อกี้จะคิดว่าจะไปเอาต่อมหีบแต่เปลี่ยนใจไปเอาอย่างอื่น
เราชนะ
ใช่
เราชนะเราทำได้
โอ้โห ข้าพยุน
โอเค
มาปิดคลิปด้วยกันเถอะ